ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะได้เปิดห้องประชุมหารือผู้ประกอบการพัทยานะคะก็มีการตกผลึกรับปากเสนอแนะเพิ่มเติมค่ะไม่ว่าจะเป็นผับบาร์คาราโอเกะเป็นสถานประกอบการประเภทที่ สิบเอ็ด ในระบบการขออนุญาต SHA Plus นะคะก็วอนให้ผู้ประกอบการเนี่ยช่วยกันนำร่องนะคะหวังที่จะดันเมืองพัทยาให้เป็นโมเดลเมืองท่องเที่ยวนะคะ SHA Plus City ค่ะ นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการประชุมหารือร่วมกันระหว่างกลุ่ม One Voice เมืองพัทยาแล้วก็ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยโดยใช้ห้องประชุมโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์มิลาจบีชรีสอร์ทพัทยาจังหวัดชลบุรีเป็นสถานที่จัดกิจกรรมค่ะโดยก่อนร่วมงานผู้เข้าประชุมจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค หาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนร่วมงานด้วยตามมาตรการของสาธารณสุขเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะคะกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นจากความร่วมมือของผู้ประกอบการธุรกิจในเมืองพัทยาทั้งในฐานะของสมาคมและชมรมร่วม สามสิบ องค์กรเมืองพัทยานะคะรวมกันในชื่อ One Voice พัทยาค่ะโดยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดประชุมหารือดังกล่าวขึ้นเพื่อหาทางออกให้กับกลุ่มผู้ประกอบการภายใต้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบให้สามารถประกอบการได้ตามศักยภาพที่ควรจะเป็นทั้งนี้นะคะในที่ประชุมก็นำเสนอข้อเรียกร้องให้มีการพิจารณาช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกอบการธุรกิจประเภทบาร์เบียร์และคาราโอเกะให้สามารถดำเนินการขออนุญาตในระบบมาตรฐานความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวนะคะเพื่อให้ได้รับสัญลักษณ์ SHA Plus ในการดำเนินการธุรกิจได้เนื่องด้วยถือว่าธุรกิจดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งในระบบอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวหลังจากที่ผ่านมาค่ะกำหนดประเภทธุรกิจไว้เพียง สิบ ประเภทซึ่งไม่ครอบคลุมของกลุ่มธุรกิจในเมืองท่องเที่ยวนะคะทางตัวแทนผู้ประกอบการก็เผยข้อมูลว่าทางผู้ประกอบการค่ะให้ความร่วมมือกับภาครัฐในทุกมิติเลย ซึ่งก็เพื่อให้ธุรกิจของตนสามารถกลับมาเปิดได้นะคะหลังจากที่เมืองพัทยาได้รับผลกระทบจากการท่องเที่ยวมานานกว่า สอง ปีซึ่งการปรับประเภทธุรกิจผับบาร์เบียร์และคาราโอเกะให้เข้ากับเงื่อนไขในธุรกิจประเภทที่สองที่ได้รับอนุญาตเครื่องหมาย SHA Plus ในหมวดของผู้ประกอบการร้านอาหารก็ทำให้ผู้ประกอบการผับบาร์คาราโอเกะต้องปรับตัวเพื่อให้อยู่ได้ค่ะ ซึ่งในการดำเนินการขออนุญาตนะคะเป็นร้านอาหารจะต้องผ่านขั้นตอนและกระบวนการต่างๆที่ใช้เวลานานนับเดือนแล้วก็มีค่าใช้จ่ายที่ผู้ประกอบการผับบาร์คาราโอเกะต้องแบกรับเพิ่มเติมทำให้ธุรกิจไม่สามารถเปิดได้ผู้ประกอบการก็ไม่สามารถอยู่ได้ส่งผลต่อระบบอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวค่ะที่จะต้องติดขัด ทั้งนี้เองนะคะก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือต่างๆกับภาครัฐเป็นอย่างดีซึ่งผู้ประกอบการก็เข้าใจในการวางมาตรการการป้องกันควบคุมโรคแล้วก็ดำเนินการในส่วนนี้มาแล้วนะคะเพราะว่าไม่มีสถานประกอบการใดที่ติดเชื้อนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ ในที่ประชุมก็มีการพูดคุยหารือเพื่อหาข้อมูลที่ตกผลึกทางความต้องการของผู้ประกอบการเมืองพัทยา โดยมีข้อสรุปว่าทางผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้รับปากผู้ประกอบการพัทยาในเรื่องของการกำหนดเพิ่มประเภทสถานประกอบการในกลุ่มผับบาร์คาราโอเกะเป็นสถานประกอบการประเภทที่ สิบเอ็ด ที่สามารถขออนุญาตสัญลักษณ์ SHA Plus เพิ่มเติมจากที่ผ่านมา แล้วก็ขอให้ผู้ประกอบการเมืองพัทยาให้ความสำคัญเรื่องมาตรการ และเป็นตัวอย่างในเรื่องการวางมาตรการป้องกันและควบคุมโรคที่มีประสิทธิภาพ เพื่อนำร่องให้เมืองพัทยานะคะเป็นโมเดลด้านการท่องเที่ยว SHA Plus City ที่ผู้ประกอบการทั้งเมืองเนี่ยปรับเปลี่ยนตนเองสู่มาตรฐาน SHA Plus นะคะ สิ่งสำคัญก็คือควรรณรงค์ในเรื่องของการเร่ง booster วัคซีนเข็มที่ สี่ ให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ซึ่งก็จะได้นำข้อสรุปทั้งหมดในวันนี้ ไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับรัฐบาลนะคะ เพื่อดำเนินการอย่างเร่งด่วนต่อไปค่ะ